อ ระดับพ่อเสือจะอืมอืมรับรองว่าจิกหมอนคนเตรียมหมอนไว้คนละใบนะครับ
อันแน่
เตรียมหมอนไว้คนละใบ
อันแน่บอกเลยว่าว่าวันนั้นอ่ะ YouTube ที่ถ่ายวันนั้นอ่ะ ฮามากฮากระจายเลย
จริงเหรอ
เออ
อ้าวอันนี้อันนี้พี่ตัดต่อยังหรือว่ายัง
ตัดต่อแล้วตัดต่อแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอาลง
จริงเหรอตัดต่อแล้วเหรอ
เร็วๆนี้เดี๋ยวแท็กไป
ถ่ายเล่นๆอันนั้นถ่ายเล่นๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวแท็กไป ฮามาก ใช่ใช่ใช่ถ่ายเล่นๆอ่ะฮามากเลยถ่ายเล่นๆตัวถ่ายเล่นๆนั่นแหละฮา
ฮาเลยเหรอ จริงเหรอเฮ้ยอยากดูเลยเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลย วันนี้ดูตัวดับไปละสนุกสนุก
จัดไป
เฮ้ยตีมีคนเกาหลีด้วยแฟนคลับตีอ่ะ
เหรอ เหรออันยองเซโยอันยองเซโย
อืม ยองอาเซโย ซอนึน พูดได้แค่นี้แหละ
ตะนืน เต้ยเต้ยอิมิดะอันนี้ติติอิมิดะ
มีดา
อื
<laughs>
ม
อุ๊ยส่วนใหญ่จะเป็นจีนอะ
เฮ้ยเออลืมบอกเลย
ว่า
มี มีคนเขาแอบชอบพี่เต้ยเขาบอกว่าพี่เต้ยอ่ะ
ใครอ่ะใครเออสัญญาณไม่ดี
ดูเป็น ผู้ชายอบอุ่นดูเจ้าชู้นิดๆอะไรเงี้ยเขาบอกเขาเขาบอกเขาชอบพี่เต้ยมาก <laughs> เขาชมหรือว่าเขาอะไรไม่รู้เขาบอกว่าพี่เต้ยอ่ะเออดูเหมือนแบบว่า
เออ
เออมีได้รับ character ดูเจ้าชู้นิดๆแต่เขาชอบมากอะไรเงี้ยอืม
อืมใครใครใครทีมทีมงานเหรอทีมงานเหรอ
มีคนฝากชมมา คนใกล้ตัวคนคนใกล้ตัวเราคนคนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยเออเขาบอกว่าชอบพี่เต้ยมาก
อ๋อขอบคุณครับฝากขอบคุณด้วยฝากขอบคุณด้วย ฝากให้เขาติดตามชมเรื่องบุพเพร้อยร้ายดีกว่า
ครับ
เออ
โอเค มาทุกคนครับสามารถติดตามบุพเพร้อยร้ายได้นะครับทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มยี่สิบใช่ไหม
ใช่ใช่
ทางช่องสามสิบสามเราจะได้เจอเอ่อคุณเต้ยคุณเชียร์แก๊งพ่อหมีแม่หมีเออแม่แม่หมี
สองทุ่มยี่สิบ
แม่หมู
เฮ้ย
พ่อหมีแม่หมู
ตีทำไมเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนทำงานหนักเหรอทำไมเสียงเปลี่ยนเปลี่ยน ทำไมเสียงดูขึ้นจมูก เฮ้ยสัญญาณไม่ดีป่ะ
ตีเป็นหวัดเสียงเลยขึ้นจมูก
อ๋อโอเคหายไวๆน้องหายไวๆตี
ใช่ โดนหวัดกิน ขอบคุณครับ
แฟนคลับพี่ตี ตีแฟนคลับเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
<laughs> นี่วันนี้เลิกกี่โมงวันนี้เลิกกี่โมง
เลิกกี่โมงครับน้องตี๋ เอ่อ ไม่ทราบว่า สัญญาณน้องตี๋ไม่ดีหรือว่าสัญญาณพี่ไม่ดีน้องตี๋คอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์บอกด้านใต้ด้านใต้ด้วยนะครับ
สัญญาณตีดิ สัญญาณตีไม่ดี
<laughs> เมื่อกี้ไปจอยกับพี่เชียร์มาเหรอ
ใช่ไปจอยมาแป๊บหนึ่ง
เป็นไงเป็นไงเขาเมาเรื่องอะไรบ้าง
เขามาโปรโมทแป๊บเดียว เขาเขาเหมือนแบบ
อ้าวแล้วเขาก็ไปเหรอ
มาโปรโมทยาวๆแต่เขามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็จากไปเขาเป็น host ใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปจอยคุยคุยคุยสักพักเออเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ แล้วก็ไปเลย
อ้าวเหรอ ได้แค่
อืม
เฮ้ย
นางเอกเขาเป็นนางเอกคิวทอง
ถ้าวันนี้เดี๋ยวนะ ถ้าวันนี้ตามบทอ่ะ มันจะจบแบบค้างคาเว้ยแต่ไม่รู้เขาจะตัดถึงไหนมันจะจบแบบ
จริงเหรอ
เฮ้ยแบบ
ค้างคาเลยเหรอ
เออแบบอยากดูต่ออาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามผู้กำกับเนี่ยดึงผู้กำกับขึ้นมา
ดึงแล้วดึงแล้วผู้กำกับไม่ยอมมามัวแต่หัวเราะห้าห้าห้าอยู่ด้านล่างเนี่ย
ดึง พี่น้อยขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> พี่น้อยหลบอยู่
สักหน่อยสักหน่อยพี่น้อยชวนไปอีกรอบละ
ไอ้
เอ้ยนี่ไง
พี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กำกับ
นี่ผู้กำกับสุดหล่อของเรา
สวัสดีครับ พระเอก และพระเอกคนที่สองสุดหล่อ
ครับสวัสดีครับพี่น้อย
ดีครับ
ห้า ห้า
<laughs>
ห้าสี่สามสอง เฮ้ยฉากฉากจิมฉากจิมเปิดมาจะจะฮาเลยใช่ไหมปล่อยมุกเลยใช่ป่ะที่จำได้อ่ะ
อ่ะยังไง เรา ปล่อยเลยปล่อยของเลย
ในในห้องในห้อง ในห้องคุณไทม์ใช่ไหม
ในห้องของคุณทั
เออ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยฉากนี้น่ารักฉากนี้น่ารักรอดูรอดูเลย
ต้องรอดูรอ
ใช่ใช่
ใช่น่ารัก
ดู
รอดูเลยครับ
ตอน
ครับ
อืม
แต่ผมรอดูฉากบนเตียงของพี่เตอร์อยู่
โอ้ ฉากฉากกลางคืนน่ะฉากกลางคืนก่อนที่ใจนี่กันน่ะน่ารัก ฉาก
เนี่ยละก่อนที่จะไอ้นี่ไอ้นี่ด้วย
ที่ ที่ ที่พอเข้าห้องไปแล้วอุ้ยไม่ไม่เล่าดีกว่า
ไอ้คิดนะเนี่ย
โอ้ยไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่าเรา spoil ไม่ได้
ได้ไม่เล่าเดี๋ยวให้ไปดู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 คืนนี้
เออ ที่มันมันน่ารักดีมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีนะพระเอกนะ
อะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ
ปุ๊บ
ไม่พระเอกก็แบบว่า
ปุ๊บดับปุ๊บดับ
หา หาอะไรอย่างงี้ไง เอลดีพระเอกเอลดีไง
เอกเอลดี
อ๋อ
ถ้าเต้นเขาก็พลิ้วเขาเป็นคนเต้นพลิ้วมากโอ้โห
เอ้ย น้องน้องตี๋ก็เต้นพิ้วนะ
โอ้ยไม่
เออ
ช่วงล่างมันสู้พี่เต้ยไม่ได้เลยก็อื้อหือ
โอ้ย เป็นไงบ้างครับ
นี่ไงเดี๋ยวจะทำจะมาแล้วเนี่ยสองทุ่มยี่สิบแล้วเนี่ย
ครับ
พี่เต้ยตอนพี่เต้ยตอนไม่เป็นตอนไม่เป็นเอ่อ ตอนไม่เป็นพระเอกแล้วตอนเป็นอย่างนี้ทำไมน่ารักกว่าเดิมวะ
เฮ้ยพี่น้อยเจ้าอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้เอาอะไรพูดจริงพูดจริงเออดูทำไมดูน่ารักกว่าเดิมเออวันนี้
แต่คนตอน
เอาผมลงหรือเปล่า
เออสงสัยสงสัย
ไม่ได้ทรงไม่ได้เซ็ต ยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่
ก็เป็นไปได้
พี่ก็พี่ก็พยายามเอาลงอยู่นะ
พี่น้อย
ตี๋อยู่สามโคกเลยเหรอะครับ
สามโคกเลยครับตอนนี้คือเน็ตมีอยู่ขีดเดียว
โอ้ โอ
เน็ตมีอยู่ห้นึ่งขีด
โอเคโอเคนี่จะแก้ตัวแทนพี่เชียร์พี่เชียร์เขาเข้าไปสิบกว่านาทีแล้วคนค่อยๆเข้ามาทีหลังใช่
อ๋อ
เขามีถ่ายต่อด้วยพอดี
อ๋อเข้ามาสิบกว่านาทีแล้วเหรอ
ใช่ใช่พี่แอบดูอยู่จ้ะ
อ๋อ
ดีดีดี
โอเค
มีการแอบดูด้วย พี่น้อยให้พี่น้อยฝากละครดีกว่า
แอบดู
ให้พี่น้อยพุ่มกับฝากละครด้วย แล้วก็น้องตี๋ค่อยฝาก
ใช่ใช่
ก็ฝากสั้นๆว่าละครเรื่องนี้ สนุกแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็ตลกด้วยน่ารักด้วย ทุกคนเลยเล่นกันไม่เป็นละครที่ สร้างเสียงหัวเราะไม่เครียด อ่าฝากฝากไว้
ใช่
อ่า
จิ้นแน่นอนจิ้นหลายคู่ด้วยเอ
เอ
อ
บินแน่นอน
อ น้องตี๋น้องตี๋น้องตี๋ฝากหน่อย สองทุ่มยี่สิบแล้วเดี๋ยวไปรอดู
อ่าก็บอกเลยว่าละครเรื่องเนี้ยสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนที่ได้ดูแน่นอนเป็นละครที่ดูแล้วคลายเครียดดูแล้วสนุกแล้วก็น่าติดตามตรงที่ว่าแต่ละคู่จะมีความน่ารักเป็นของตัวเองและอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าแต่ละคู่อะจะความสัมพันธ์จะขยับกระจึบกระจึบกระจึบแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตามได้ทุกวันพุธพฤหัสอ่า
เออ
ทุกทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มยี่สิบทางช่องสามกดสามสิบสาม
เออ
ใครเอ่อไม่ว่างอยู่ต่างที่อยู่ข้างนอกเหมือนตี๋อย่างเงี้ยเปิดแอปสามพัทดูได้เลย
โอ้โ
ครับผม
เป๊ะมากเป๊ะมากสุดยอดสุดยอด
ห สุดยอดมาก ได้เลย เดี๋ยวเราไปรอดูละครดีกว่าครับ
เรามาดู ครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะ
บ๊ายบายหวัดดีหวัดดีหวัดดีหนุกหนานแน่นอนวันแรก
บายเจอกันพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากทุกคนแฮชแท็กบุพเพร้อยร้าย อี พี หนึ่งด้วย
เจ
อ่า
อ่า
ครับผม
ใครชอบซีนไหนหรือว่าอยากจะมาพูดคุยอะไรกันแฮชแท็กบุพเพร้อยร้าย อี พี หนึ่งนะครับ
ใช่
อ่า
โอเค
โอเค
เจอกัน
แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปได้
ออกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกก่อนพุ่มกับ <laughs> หก
โอเคโอเคโอเค
ครับ สวัสดีครับ
กันไปแล้ว